คุณผู้ชมเรื่องการเมืองนอกเหนือจากเรื่องร้อนๆของอดีตสสพรรคก้าวไกล 44 คนที่ถูกยื่นตรวจสอบจริยธรรมแล้วคดีฮั้วเลือกตั้งสวนี่ก็น่าติดตามเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษก็น่าจะพิจารณาแล้วว่าจะรับคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษด้วยหรือไม่นะคะ วันพรุ่งนี้แล้วค่ะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ dsi จะเปิดประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษหรือว่ากคพนะคะเพื่อพิจารณาว่าจะรับคดีเกี่ยวกับการฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษหรือไม่ก็จะมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมด้วยค่ะ บอร์ดคดีพิเศษต้องใช้เสียง2ใน3หรือว่า15คนจาก22คน โดยบอร์ดนี้มีคุณภูมิธรรมเป็นประธานมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเป็นรองประธานแล้วก็มีกรรมการอีก20คนค่ะ โดยก่อนหน้านี้ DSI มีหนังสือด่วนส่งถึงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งแจ้งเรื่องความคืบหน้าผลการสืบสวนและขอความเห็นในการดำเนินคดีกรณีมีผู้ร้องต่อ DSI เกี่ยวกับการฮั้วเลือกสวปี 2567 และ DSI ได้ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเชื่อได้ว่ามีขบวนการดังกล่าวจริง มีโพยฮั้วสว2ชุดกลุ่มละ7คนค่ะและมีคนที่ได้รับเลือกเป็นสว138คนอยู่ในลำดับสำรองอีก2คน DSI พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช 2563 มาตรา 977 วงเล็บ 3 ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 ฐานอ้างยี่แล้วก็ความผิดฐานฟอกเงินตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 DSI ก็เลยประสงค์ที่จะรับดำเนินการสอบสวนในส่วนที่พบการกระทำผิดทางอาญาไว้ดำเนินการค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาพร้อมกับสวส่วนหนึ่งก็ยืนยันนะคะว่าสวชุดนี้มาถูกต้องตามรัฐธรรมนูญค่ะทำหน้าที่ของสวอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ฝักฝ่ายหรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้หนึ่งผู้ใดก็เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเกมการเมืองค่ะดังนั้นเพื่อปกป้องสวก็จะให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลเพื่อแจ้งความผู้ที่กล่าวหาทั้งภาครัฐและก็เอกชนฐานทำให้วุฒิสภานั้นเสียหายถูกเข้าใจผิดค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันพวกเราเอง ซึ่งเป็นวุฒิสมาชิก เรา เข้ามาอย่างถูกต้อง ตามรัฐธรรมนูญ ตามเงื่อนไข ตามระเบียบที่กกต.กำหนดไว้ แล้วเราก็ได้ทำหน้าที่ของวุฒิสมาชิกอย่างตรงไปตรงมา ครับ ไม่ได้ไปฝักใฝ่ หรือไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้หนึ่งผู้ใด นะครับแต่ขณะที่อยู่ดีๆท่ามกลางความ ขัดแย้งต่างๆขึ้นมาก็เกิดมีข่าวนี้ขึ้นมา พอมีข่าวนี้ขึ้นมาตรวจสอบ ตอนนี้ตรวจสอบไปแล้วนะครับเราก็คิดว่านี่มัน ไม่น่าจะเป็น เรื่องที่ถูกต้อง
อันนี้เป็นเสียงสวนะคะที่รวมตัวกันที่จะพูดถึงเรื่องนี้ ไปดูสวสมาชิกวุฒิสภาพันธ์ใหม่กันบ้าง คุณนางสาวนันทนานันทวโรภาสก็ออกมาให้การสนับสนุนกรมสอบสวนคดีพิเศษ ให้รับคดีฮั้วเลือกสวปี 67 ไว้เป็นคดีพิเศษค่ะ เนื่องจากเห็นว่ากกต.นี้ไม่มีความคืบหน้าในการสอบสวนเลยทำให้ประชาชนนั้นกังขา โดยมองว่าหาก DSI เข้ามาก็จะช่วยคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับความถูกต้องของกระบวนการเลือกสวได้แล้วถ้าถึงขั้นตรวจสอบนั้นต้องล้มกระดานสวชุดนี้ก็มองว่าควรที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อน เพื่อที่จะสร้างกติกาใหม่ค่ะ ทางด้านอดีตสวอย่างคุณสมชายแสวงการก็ได้โพสต์ข้อความลง Facebook นะคะถามว่าเรื่องนี้เนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะเอาจริงในการตรวจสอบมากน้อยแค่ไหนโดยได้มีการแสดงตัวอย่างข้อมูลเอกสารพยานหลักฐานบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ดูว่าสามารถใช้ติดตามเส้นทางการเงินคนของขบวนการจัดฮั้วโกงเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้ค่ะแล้วถ้าจะการชาวบ้านที่รับจ้างเนี่ยเป็นพยานบุคคลจาก 40-50 จังหวัดทั้งภาคเหนืออีสานใต้ตะวันออกแล้วก็จังหวัดโดยรอบปริมณฑลไว้สอบสวนรับรองว่าเจอความจริงของขบวนการจ้างคนมาโหวตตั้งแต่ระดับอำเภอไปถึงจังหวัดประเทศอย่างแน่นอนแล้วก็ถามด้วยว่างานนี้หาก DSI เอาจริงเนี่ยอาจจะสาวถึงตัวการใหญ่ได้ไม่ยากค่ะ ขณะที่พันตำรวจโททวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะซึ่งอยู่ในฐานะกำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีเรื่องของการเมืองเรื่องอคติการที่ DSI จะพิจารณารับคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษก็เป็นหน้าที่เพราะว่ามีคนมาร้องไม่ต้องรอกกต.เพราะว่าดูกฎหมายคนละฉบับกัน เรื่องนี้นะคะเมื่อสวสายสีน้ำเงินถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยจึงมีการมองว่าคดีฮั้วเลือกสวนี้เป็นเกมการเมืองระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยหรือไม่หลังจากที่พรรคภูมิใจไทยขวางในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะจนทำให้วาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอร่างโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องถอยออกไปและก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจาก 67 สวเพื่อให้ผ่านวาระแรกดังนั้นคดีฮั้วเลือกสวจึงถูกมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการที่จะเขย่าพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ค่ะ